This is Nanmeebooks Podcast. หนังสือสร้างตัวตน Nanmeebooks ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ตลอดชีวิตเพื่อสร้าง Active Citizen สวัสดีค่ะ ดิฉัน คิมจงสถิตวัฒนา ขอเปิดตัว episode แรกด้วยแนวคิดหนังสือสร้างตัวตนนะคะ ซึ่งเป็นแนวคิดของคิมที่เชื่อมโยงกับ Active Citizen ค่ะ หลายคนฟังคงตั้งคำถามว่าอะไรคือ Active Citizen และทำไมโลกของเราต้องมี Active Citizen ด้วยนะคะ ขอพูดนิยามแบบตรงไปตรงมาก่อน Active Citizen Active ก็คือกระตือรือร้น ตื่นตัว เชิงรุก เชิงบุกนะคะ ส่วน Citizen ก็คือพลเมือง ประชาชน หรือว่าคนนั่นเองนะคะ ตัวคิมเองเนี่ยตั้งนิยามของ Active Citizen ว่าเป็นคนที่เก่ง ดี สามารถรับผิดชอบตัวเองได้ แล้วก็มีจิตสำนึกที่จะรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ ซึ่งสังคมในตรงนี้เนี่ยเราก็อาจจะเริ่มตั้งแต่ยูนิตเล็กๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านครอบครัว หรือว่าใหญ่ขึ้นมาเป็นหมู่บ้าน เป็นอำเภอ เป็นจังหวัด เป็นประเทศ หรือว่าเป็นโลกนะคะ ทีนี้เราคงต้องตั้งคำถามต่อว่าทำไมโลกของเราต้องมี Active Citizen ด้วยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าพวกเราเนี่ยไม่ได้อยู่คนเดียวในโลกนะคะ เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม สังคมประเทศ สังคมโลก เราเป็น citizen of the world นะคะ แล้วก็แน่นอนพวกเราทุกคนก็ล้วนอยากมีชีวิตที่ดี เราอยากอยู่ในสังคมที่ดี ที่จรรโลง ที่มีความหมาย แล้วก็เราก็อยากให้โลกของเราสังคมของเราเนี่ยยั่งยืน ไม่ได้หยุดจบใน generation ของพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คงต้องมาตั้งคำถามว่าถ้าเราต้องการที่จะให้โลกของเราดี หน้าที่และบทบาทของเราที่บอกว่าต้องรับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยมันหมายความว่ายังไง ซึ่งคิมก็จะขออนุญาต พูดถึง quote ของชิเซโรนะคะ ซึ่งเป็นนักปราชญ์ ในอดีตนะคะ เขาพูดว่าคนเราเนี่ยไม่ได้เกิดมาเพื่อตัวเองเท่านั้น แหมมันลึกซึ้งมากเลยนะคะ คือประมาณว่าถ้าเราเกิดมาชีวิตหนึ่งเนี่ย ถ้าเราจะมีชีวิตอยู่เพียงแค่ตอบสนองความต้องการของตัวเอง เราคงจะเสียชาติเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบทบาทของเรานอกจากที่จะรับผิดชอบตัวเอง ทำตามความฝันความหวังของตัวเองโดยไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้างแล้วเนี่ย เราก็ควรมีเป้าหมายที่ใหญ่กว่า ก็คือเราควรที่จะมีจิตสำนึกที่จะรับผิดชอบต่อสังคมด้วย ซึ่งแนวคิดนี้เนี่ยคิมก็อยากที่จะขายไอเดีย เพราะว่ามันเป็นแนวคิดที่ต้องปลูกฝังตั้งแต่เด็กที่สุดเท่าที่จะทำได้ คือทุกคนสามารถเป็น change maker ได้นะคะ change maker ก็คือผู้นำความเปลี่ยนแปลง เราเห็นอะไรที่ผิดปกติที่มันไม่โอเค เราก็ไม่ควรที่จะแค่เมินเฉย แต่เราควรที่จะแก้ปัญหานั้นซะ ทีนี้มันเกี่ยวกับหนังสือยังไงนะคะ คือคิมเป็นคนที่เชื่อแนวคิดว่าหนังสือสร้างคน หนังสือสร้างตัวตน and you are what you read ก็คือคุณอ่านอะไรคุณก็มีแบบนั้น หมายความว่าชีวิตของเราจะใช้มันมีแนวคิด มีพฤติกรรม ก็ล้วนต้องมาจากแรงบันดาลใจหรือมีสิ่งปลุกเร้า ซึ่งสิ่งปลุกเร้าเหล่านั้นเนี่ย เครื่องมือที่ดีที่สุดก็คือหนังสือนะคะ เพราะหนังสือที่ดีเนี่ยจะสามารถกระตุกให้เราสนใจสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวได้ แล้วก็จะช่วยให้เรารู้จักที่จะตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องรอบตัว แล้วก็เรื่องสังคมนะคะ ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในโลกมีหลายอย่างที่น่าเป็นห่วง ซึ่งใน episode นี้คิมอยากที่จะลองเล่าเป็นภาพรวมว่าตอนนี้มันมีประเด็นอะไรที่น่าเป็นห่วงบ้าง แล้วเราสามารถใช้หนังสือเป็นเครื่องมือในการที่จะมาช่วยเราคุยกับเพื่อนกับลูกกับหลานอย่างไรได้บ้างนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือเรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะ ตอนนี้เนี่ยปัญหาช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยมันรุนแรงมากนะคะ อย่างในประเทศเราก็น่าจะเป็น ตัวอย่างที่สำคัญและชัดเจนที่สุดนะคะ ซึ่งความเหลื่อมล้ำของสังคมทำไมต้องคุยตั้งแต่เด็ก แล้วจะคุยยังไงนะคะ อย่างในประเทศเยอรมนีเนี่ยจะมีมหาวิทยาลัยเด็ก Children University นะคะ คือมหาวิทยาลัยดังๆในเยอรมันเนี่ยในช่วงซัมเมอร์จะเปิดโปรแกรมช่วงสุดสัปดาห์นะคะ เขาจะเปิดกว้างเลยให้เด็กๆตั้งแต่อายุประมาณ 8 ขวบถึง 15 ขวบเนี่ยเขียนคำถามมาแล้วเขาจะให้พวกศาสตราจารย์หรืออาจารย์เนี่ยมาคุยเป็นเลคเชอร์ให้ แล้วเขาก็เอามารวมเล่มเป็นหนังสือชื่อว่าหนังสือมหาวิทยาลัยเด็กนะคะ มันมีบทหนึ่งที่น่าสนใจมาก ตอนแรกคิมอ่านคิมยังคิดว่า เอ๊ะ นี่คือของเด็กหรือของผู้ใหญ่ ชื่อบทว่าทำไมโลกของเราต้องมีคนจนและคนรวยด้วย นี่คือคำถามของเด็กนะคะ แล้วมันก็ถามต่อเหมือนกับว่า คนจนในประเทศหนึ่ง สามารถเป็นคนรวยในอีกประเทศหนึ่งได้ไหม เพียงแค่เรามีโทรศัพท์มือถือแปลว่าเราเป็นคนรวยหรือเปล่า แล้วมันแปลว่าอะไรสำหรับเราอย่างนี้นะคะ ซึ่งประเด็นเรื่องความเหลื่อมล้ำทางสังคมนี้สำคัญมาก อีกประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ หรือที่ใช้ คำภาษาอังกฤษว่า climate change นะคะ climate change เนี่ยเป็นปัญหาที่ serious มากมากที่มากมากที่สุดเลยนะคะ ซึ่งมันส่งผลกระทบเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นไฟป่านะคะ ที่ปีที่แล้วก็ไฟป่า Amazon แล้วก็ไฟป่าออสเตรเลีย หรือในเมืองไทยก็ <laughs> ไฟป่าที่เขาสีเสียด หรือว่าในป่าชุมชน คือมันเป็นประเด็น แล้วมันก็ส่งผลกระทบไปต่อเรื่องมลพิษทางอากาศ หรือปัญหา climate change ลิงก์มาสู่ ปัญหาอากาศร้อนจัด น้ำท่วม แล้งจัด ส่งผลกระทบในเรื่องผลิตผลทางการเกษตร หรือว่าเรื่องระดับน้ำทะเลสูงขึ้นทุกที จนบางประเทศบางเกาะก็กำลังจะจมแล้วมันก็ในอีกไม่กี่ปีก็จะไม่มีประเทศนั้นแล้วนะคะ ซึ่งมันก็จะลิงก์มาเกี่ยวกับเรื่องการตัดไม้ทำลายป่า ในเรื่องของแนวคิดที่ถ้าเราไม่วางแผนดีๆ ก็จะมีการตัดไม้ทำลายป่า เอาพื้นที่ป่าไปปลูกพืช โดยเฉพาะถ้าปลูกพืชแบบmono agriculture คือปลูกแบบพืชชนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มีปัญหาเยอะมาก หรือว่าในเรื่องของสัตว์ป่าหรือต้นไม้ อย่างในประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะ มูลนิธิสืบนาคเสถียรก็ทำงานที่ดีมากๆเลย ก็คือ หนึ่งในโปรเจกต์ที่ทางมูลนิธิทำก็คือการปกป้องผืนป่าตะวันตก ซึ่งตอนแรกคิดไม่ค่อยได้รู้จักเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยเล่าถัดไปใน episode หน้าแล้วกันนะคะ แต่ประเด็นที่อยากจะบอกก็คือว่าแนวคิดเรื่อง climate change มันต้องลิงก์มาสู่สภาพชีวิตประจำวัน แล้วเราก็ต้องคิดว่าเราจะทำให้มันยั่งยืนได้อย่างไรนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าห่วงก็คือเรื่องเพศนะคะ gender ซึ่งเรื่องเพศเนี่ยก็มีหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นท้องวัยใส นะคะ คือในสังคมปัจจุบันเนี่ย คนก็เริ่มมีเพศสัมพันธ์เด็กลงเด็กลงทุกปีนะคะ แล้วก็เราก็ต้องตั้งคำถามว่าเราจะเตรียมพร้อมให้ลูกหลานของเราพร้อมที่จะตัดสินใจเรื่องที่สำคัญเกี่ยวกับร่างกายตัวเอง ได้อย่างไร คือเราต้องจัดการศึกษายังไงให้ ทั้งเด็กหญิงและเด็กชายเขาพร้อมนะคะ แล้วก็รู้ถึง Impact ทั้งหมดว่าถ้าเกิดเขาท้องก่อนวัยที่เขา พร้อมเนี่ย เขาจะต้องรับมือกับปัญหาอะไรที่จะตามมาบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องล่วงละเมิดทางเพศนะคะ ซึ่งก็มี ผลวิจัยมากมายว่า ปัญหาหรือคดีล่วงละเมิดทางเพศ โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ยเกิดขึ้นจากคนใกล้ตัวเยอะมากนะคะ คืออาจจะถูกคนในครอบครัวหรือคนที่คุ้นเคยล่วงละเมิดทางเพศ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราเป็นเหยื่อหรือเราเป็น คนคนนั้นเนี่ยเราจะมีวิธีการป้องกันตัวเองยังไง อย่างตอนนี้คิมก็เตรียมทำหนังสือกับคุณซินดี้บิชอปนะคะ ซึ่งก็จะทำหนังสือซีรีส์ที่ทำให้สำหรับเด็กน้อยเลยล่ะค่ะ ให้รู้จักรักตัวเอง รู้จักเกี่ยวกับร่างกายตัวเอง เพื่อให้เขารู้ว่า ตรงไหนจับได้นะ ตรงไหนจับไม่ได้ และถ้าเกิดมีคนมาจับเราเนี่ย เราจะต้องพูดว่าอะไร เราบอกว่าไม่อย่างไรนะคะ ก็เป็นประเด็นที่สำคัญที่ควรที่จะคุยกันนะคะ อีกประเด็นหนึ่งเรื่องเพศที่สำคัญก็คือเรื่อง women empowerment นะคะ สิทธิสตรี ทำยังไงให้ผู้หญิงนะคะ สามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แล้วก็ประสบความสำเร็จในครอบครัวได้ด้วยนะคะ แล้วก็ ทำยังไงให้ผู้หญิงเนี่ยได้รู้และเข้าใจ ร่างกาย sexuality ของตัวเองนะคะ ไม่อับอายที่จะพูดเกี่ยวกับร่างกายของเราเองนะคะ ซึ่ง ในเรื่องของการ ปลูกฝังให้ผู้หญิงรู้สึกว่า เฮ้ย เราเป็นเพศที่สามารถเปลี่ยนโลกได้นะ มันก็มีหนังสือที่ดีๆหลายเล่มมากนะคะ หนึ่งในหนังสือที่ชอบมากเนี่ยก็คือ Good Night Stories for Rebel Girls นะคะ ชื่อภาษาไทยก็คือ 100 เรื่องเล่าของผู้หญิงเปลี่ยนโลกนะคะ ซึ่งมันเขียนแบบง่ายๆอะค่ะ คือในหนึ่งเล่มมันมี100คน แล้วก็1คนก็1หน้าเท่านั้นเอง ก็คือมันจะเล่าเกี่ยวกับผู้หญิงในวิชาชีพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนักการเมือง นักดับเพลิง นักธุรกิจ ครู นักวิทยาศาสตร์นะคะ ว่าตอนเด็กๆเขามีแนวคิดยังไง เขากล้าที่จะฝันได้อย่างไร เพราะหลายครั้งเนี่ย เวลาเราคุยกับ ผู้หญิงเนี่ย บางครั้งก็เหมือนกับมีความใฝ่ฝันนะคะ มีความใฝ่ฝันที่จะประสบความสำเร็จ แต่พอเรียนจบไปทำงานไปสักพัก แล้วพอแต่งงานแล้วก็มีลูกหลายคนก็จะหยุดที่จะฝัน เพราะก็คิดว่าหรือว่าเราทำได้เพียงแค่อย่างเดียว ซึ่งแน่นอนค่ะระบอบสังคมก็ต้องช่วยสร้างโครงสร้างเพื่อสนับสนุนเรื่องนี้ด้วยนะคะ ก็เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาคิมได้เดินผ่านกราฟฟิตี้นะคะบนกำแพง ผนังหนึ่งซึ่งรู้สึกถูกใจมากนะคะ คือเขามีไป2ประโยค ประโยคแรกเนี่ยเขียนว่าปกป้องลูกสาวของคุณ แต่ประโยคนี้ถูกฆ่าทิ้ง แล้วมันก็มีประโยคที่2เขียนว่าให้การศึกษาลูกชายของคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่กระตุ้นความคิดนะคะ ไม่ใช่แค่ในหนังสือแต่ดูจากกราฟฟิตี้ก็ได้ด้วยนะคะ อีกหนึ่งสถานการณ์ในโลกที่น่าห่วงนะคะ ก็คือเรื่องความรุนแรงนะคะ คิมได้มีโอกาสเห็นแผนที่ dictatorship map หรือว่าแผนที่เผด็จการของโลกในปัจจุบัน ซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก เพราะว่าเขาจะใช้สีเป็น color code อะค่ะ คือถ้าเป็นสีแดงก็คือขวาจัดเผด็จการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วกลายเป็นว่าโลกนี้ตอนนี้แบบมันขึ้นแดงเยอะมาก ซึ่ง เราคนพลเมืองอย่างเราเนี่ยเราต้องตั้งคำถามว่า มันแปลว่าอะไรสำหรับเรา นะคะ ซึ่งผลพวงของการที่มี ประเทศหรือว่ารัฐะที่เผด็จการและขวาจัด หลายครั้งมันจะทำให้เกิดสังคมที่สนับสนุนให้เกิดการแปลกแยก ไม่ว่าจะเป็นทางด้านศาสนา สีผิว ชนชาติเชื้อชาติ อันนั้นคือเป็นใหญ่ๆ แต่อันนี้คือถ้าคิมพูดใน unit ที่เล็กลงมาสมมติในโรงเรียน เราจะทำยังไงที่จะปลูกฝังให้คนเคารพความแตกต่าง นะคะ เช่นว่า สมมุติว่าถ้าเราอยู่ในโรงเรียน เราเป็นคนอ้วน เราก็จะโดนด่าว่าแกมันอ้วน หรือว่าเราอาจจะแบบเรารวยอะแต่เพื่อนก็จะแบบเอ้ยแกมันแบบรวย หรือว่าคนนี้คือโจรก็คือแกมันโจร คือมันมีการ สร้างบรรยากาศที่ไม่ทำให้เคารพความแตกต่างซึ่งกันและกัน ซึ่งคิมคิดว่าอันนี้มันเป็นธีมที่สำคัญมาก เราจะปลูกฝังให้คนหรือเด็กและเยาวชนเนี่ยเห็นและเคารพถึงความสวยงามของความแตกต่างได้อย่างไร ก็มีนิทานเรื่องนึงที่คิมชอบมากเลยนะคะ เป็นหนังสือนิทานที่ชื่อว่ากระต่ายไม่มีหู คือมันเป็นนิทานที่เริ่มจากว่ากระต่ายทุกตัวก็มีหู ถูกไหมคะ บางตัวก็มีหูสั้น หูยาว หัวเอียง หูหัก whatever แต่ว่ามันมีกระต่ายตัวหนึ่งที่ไม่มีหู ซึ่ง เพื่อนทุกตัวก็คือไม่มีใครอยากเป็นเพื่อนกับมัน คือเวลาทานข้าวก็ต้องทานข้าวคนเดียว เวลา ต้องทำกิจกรรมก็ไม่มีใครเลือกกระต่ายที่ไม่มีหูเข้ากลุ่ม แม้กระทั่งหมาจิ้งจอกยังไม่อยากที่จะกินกระต่ายไม่มีหูเลย ประเด็นก็คือว่าเพียงแค่ไม่มีหูเนี่ยคือไม่เป็นกระต่ายหรือเปล่านะคะ อันนี้มันก็เป็นประเด็นที่ทำให้เราตั้งคำถามว่าเพียงแค่เราอาจจะมีรูปลักษณ์ หรือความเชื่อหรือความคิดที่ไม่เหมือนกัน มันแปลว่าเราไม่ได้เป็นคนเหมือนกันหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็ เป็นตัวอย่างที่1 ตัวอย่างที่2ที่สะท้อนถึงความรุนแรงแล้วก็ปัญหาในเรื่องของการเมืองก็คือแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องผู้ลี้ภัยหรือว่าผู้อพยพนะคะ อย่างตัวคิมเองรู้สึกสะท้อนใจรู้สึกแบบแซดมาก เกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์โรฮิงญาในประเทศพม่า ซึ่งเป็นประเทศเพื่อนบ้าน แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น ประเด็นที่ถูกถกกันน้อยเกินไปหรือเปล่า นะคะ ที่คนหลายแสนจะต้องถูกอพยพไปอยู่ที่บังกลาเทศ ซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วบังกลาเทศเป็นประเทศที่ยากจนมาก อะไรคือแบบนี้นะคะ แล้วความจริงแล้วเนี่ยทุกคนเข้าใจไหมว่าการเป็นผู้ลี้ภัยเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาเป็นคนเลวนะคะ นิยามของคำว่าเป็นผู้ลี้ภัยหรือว่า refugee เนี่ยคือเขาต้องลี้ภัยเพราะเหตุการณ์บังคับเพราะมันอันตราย นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย คิมก็ได้มีโอกาส อ่านแล้วก็จัดพิมพ์หนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อว่า Dear World โลกที่รัก เขียนโดยเด็ก7ขวบอะชื่อบานาอาลาเบต พูดถึงเหตุการณ์ซีเรีย ซีเรียก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ไม่ค่อยมีคนพูดถึงในประเทศเรา แต่มันสำคัญ คือใน Dear World เนี่ย บาน่านักเขียนเขาก็พูดถึงเกี่ยวกับสถานการณ์ที่ เกิดสงครามกลางเมืองในประเทศซีเรีย แน่นอนว่ามี การมายุ่งจากหลายประเทศนอกซีเรียด้วย แต่อันนี้เราอาจจะยังไม่พูดถึง แต่ประเด็นก็คือว่า พอมันมีสงครามกลางเมืองมันก็ไม่ปลอดภัย ทำให้คนก็ต้องลี้ภัยไปอยู่ที่อื่น แต่ทีนี้เขาก็พูดถึงบรรยากาศที่ว่าเขาไม่สามารถไปได้เพราะว่าแบบมันมีบอมมิ่ง มันมีการระเบิดตลอดเวลา แล้วมันก็อันตราย พวกเขาต้องแบบ แอบหลบไว้อยู่ที่ ชั้นใต้ดินของตึกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วบาน่าเนี่ยเขาใช้พลังของโซเชียลมีเดียคือตอนนั้นเขาทวีตใน Twitter นะคะ ขอความช่วยเหลือจนมีคนตอบทวีตนะคะ คือตอนนั้นเหมือนไม่มีใครสนใจเรื่องซีเรียมากขนาดนั้น แต่จากพลังของ Twitter เนี่ยก็ทำให้มีคนช่วยเหลือส่งกองกำลังมาช่วย คือมันมีประเด็นหนึ่งที่บาน่าเขาเขียนในบทสุดท้ายของหนังสือเรื่อง Dear World โลกที่รัก เขาก็พูดถึงว่าโอเคลองนึกภาพ สมมตินึกภาพประเทศเรามีสงครามกลางเมือง แล้วมันแบบมันอันตรายเกินกว่าที่เราจะยังอยู่อาศัยในประเทศนั้นได้ เราต้องลี้ภัยไปที่ประเทศอื่น หรือเราต้องลี้ภัยไปที่เมืองอื่น คือเราไม่มีอาหาร เราไม่มีเงิน ความจริงเราอาจจะเป็นคนรวยในชีวิตปกติ แต่พอมันเกิดสงครามแบบนี้ขึ้นเราต้องหนี ประเด็นคือ ถ้าเราต้องไปอีกที่นึงเราต้องไปเคาะประตูบ้านคนที่เราไม่รู้จักว่าเฮ้ยช่วยฉันด้วยฉันขอแบบมาลี้ภัยที่นี่ด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นยังไงนะ หรือถ้าเกิดเราอยู่ที่บ้านของเราดีๆ แล้วก็มีคนมาเคาะประตูเรา แล้วเขาเป็นผู้ลี้ภัย แล้วเขาอยากที่จะขอ มาพักพิงที่บ้านเรา เราจะตอบว่าอะไร มันก็แบบ เป็นคำถามที่ทำให้รู้สึก สะท้อนใจพอสมควรว่า ถ้าเป็นเราเราจะทำยังไงนะ นะคะ คือหลายครั้งเนี่ย ความคิดเห็นของเราเนี่ยจะถูกก่อ จากความกลัว นะคะ ความกลัวของสิ่งที่ไม่รู้นะคะ มีหนังสือเล่มหนึ่งที่พูดถึงเรื่องนี้ในวิธีการที่สวยงามที่สุดสำหรับเด็กด้วย เป็นนิทานชื่อว่ากำแพงกลางหนังสือ นิทานเรื่องนี้เนี่ยพูดถึงกำแพงที่อยู่กลางหนังสือ แล้วก็ตอนแรกทุกคนก็ต้องการสร้างกำแพงเพราะว่ากลัวยักษ์ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของกำแพง แต่ความจริงอีกฝั่งคืออะไรเราไม่รู้หรอกนะคะ อันนี้เดี๋ยวไปอ่านเอาเอง แต่เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันของโลกมันเต็มไปด้วยความรุนแรง เต็มไปด้วยสงคราม เต็มไปด้วยความขัดแย้ง มีผู้ลี้ภัยเยอะมาก มีผู้อพยพเยอะมาก อย่างในเมืองไทยก็มีหลายองค์กรที่ดีมากที่ทำงานช่วยเหลือตรงนี้ เช่น UNHCR นะคะ ซึ่ง ตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องพยายามที่จะมาคิดว่าเราจะปลูกฝังให้เด็กๆครุ่นคิดเข้าใจและรับทราบว่าตอนนี้ในโลกมีสถานการณ์แบบนี้ได้อย่างไร ล่าสุดคิมก็เปิดตัวหนังสือร่วมกับสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ องค์กรAmnesty International นะคะ ออกหนังสือที่ชื่อว่ารอนแรม ซึ่งเป็นหนังสือภาพความจริงเขียนสำหรับเด็กแต่ว่าเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ด้วย ที่จะพูดถึงประเด็นของผู้อพยพ อย่างตัวคิมเองเนี่ยเป็นคนจีนพ้นทะเลนะคะ รุ่นปู่ย่าตายายมาจากเมืองจีน ตอนนั้นที่มาเมืองไทยก็ต้องผ่าน คือมันน่าจะเป็น มันน่าจะเป็น เรื่องปกติของสังคมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าก็คือถูกดูถูกเหยียดหยามทุกอย่าง และยิ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงสงครามเย็น แล้วคนจีนก็ถูกปฏิบัติอีกแบบหนึ่ง แต่ตอนนี้เราผ่านอันนั้นมาแล้วเราก็ไม่ควรที่จะลืมอดีตไหมคะ หมายความว่าตอนนี้เนี่ยโลกผ่านไปมีคนเชื้อชาติอื่น หรือว่ามีปัญหาอื่น หรือความแตกต่างอื่นเข้ามา เราจะวางตัวของเราเป็นแบบไหน อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ซึ่งสถานการณ์ที่คิมเล่ามาเมื่อกี้เนี้ยมันเป็นปัญหาสังคมที่สำคัญ และมันก็มีหลักคิด เป็นที่ตั้ง คือเราสามารถเชื่อมโยงปัญหาสังคมเหล่านี้ มาเชื่อมกับเสาหลักของ UNSDG UNSDG เนี่ยย่อมาจาก United Nations Sustainable Development Goals United Nations เนี่ยคือองค์กรสหประชาชาตินะคะ ซึ่งก่อตั้งในปี 1945 หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 แล้วก็มีสมาชิก 50 กว่าประเทศที่มารวมตัวกัน เพื่อ อภิปรายแล้วก็หาข้อตกลงกติกาเพื่อสันติภาพและความมั่นคงระดับนานาชาตินะคะ เขาก็มีเป้าหมาย 3 เรื่องหลักๆ 1. พัฒนาเรื่องสังคม 2. เพิ่มคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้น แล้วก็ 3 คือ ส่งเสริมและปกป้องสิทธิมนุษยชนนะคะ United Nations เนี่ยก็ได้มีการตั้งเป้าหมายในการที่จะสร้างสังคมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนขึ้นมา 17 ข้อ ซึ่งปัญหาที่เมื่อกี้คิมพูดมาตอนต้น มันก็สามารถมาฟิตใน 17 ข้อนี้ได้ วันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ลง detail เกี่ยวกับ UNSDG 17 ข้อนะคะ แต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือว่ามันเป็นปัญหาที่แท้จริง และมันเป็นปัญหาที่พลเมืองโลกทุกคนควรจะมีส่วนร่วมในการแก้นะคะ ซึ่งใน แนวคิดนี้เนี่ยเราต้องแก้ปัญหาเชิงรุกแบบร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งคิมก็เชื่อในแนวทางแบบ holistic นะคะ แบบองค์รวมนะคะ ถ้าทุกคนตระหนักว่าเราทุกคนเนี่ยมีบทบาท มีหน้าที่ มีความรับผิดชอบ เราก็คือเริ่มที่เรา เริ่มที่ครอบครัวเรา แต่ถ้าดีที่สุดคือเริ่มตั้งแต่เด็ก เพราะว่าเด็กโดยเฉพาะเด็กปฐมวัยนะคะ 0-8 ปีเนี่ยเป็นช่วง formative years เป็นการเริ่มสร้างอะค่ะ เป็นเริ่มสร้างความคิด สร้างสมอง สร้างทุกอย่าง สร้างความ กระหาย ใคร่รู้ สงสัย ควรเริ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย บทบาทของโรงเรียน บทบาทของครอบครัว ของสังคม และของเราควรที่จะเป็นยังไง หนังสือเนี่ยเป็นเครื่องมือที่สำคัญ และทรงพลังและไม่แพง หนังสือสร้างตัวตนได้ แล้วก็หนังสือช่วยจุดประเด็น ให้พวกเราตั้งคำถาม ให้สงสัย ให้คิดต่อนะคะ ตรงนี้เนี่ยคิมอยากที่จะเล่าให้ฟังถึงแนวคิดของสตีเวนโคเว และลูกชายของเขาชอนโคเวคือ be proactive ซึ่ง be proactive เนี่ยเป็นอุปนิสัยที่หนึ่งของแนวคิด7อุปนิสัยของเด็กดีมีความสุขนะคะ แล้วก็จะเล่าให้ฟังผ่านนิทานบทที่1ของ7อุปนิสัยของเด็กดีมีความสุข คือในหนังสือนิทานเรื่องนี้เนี่ยมันมีกระรอกที่ชื่อว่าแซมมี่ แล้วกระรอกแซมมี่ก็รู้สึกเบื่อมาก คือเบื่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 อ แล้วแม่ก็แบบโอ๊ย ถ้าเบื่อหนูก็แบบพยายามทำอันนั้นสิ ทำอันนี้สิ ก็แบบเขาก็ไม่ทำสักที เช่น เขาไปหาเพื่อนโพกี้ โพกี้บอกเฮ้ยเขามานอนเปลด้วยกันไหมสนุกนะบอกไม่ เขาไปถามเพื่อนที่ชื่อกู๊ป เฮ้ยมาดูมดไหมสนุกนะ ไม่ หรือว่าเพื่อนเขาที่เป็นกระต่ายจัมเปอร์กำลังเล่นบาส เฮ้ยมาเล่นบาสว่าสนุกไหม ไม่ คือประเด็นคือก็ยังเบื่ออยู่ดังนั้น จนแซมมี่มาเจอคุณยายอะค่ะ คุณยายเขาถามว่าแบบ ที่เธอเบื่อเนี่ยมันเป็นความผิดของเธอไม่ใช่เหรอ เธอมีหน้าที่ที่ต้องทำตัวให้สนุกนะ สิ่งที่คิมต้องการจะบอกก็คือว่า ถ้าเราเห็นอะไรที่ผิดปกติ ถ้าเราเห็นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ เราไม่ควรแค่บ่น แต่เราควรที่จะ take action เราควรที่จะ be proactive พูดเกี่ยวกับมัน เรียนรู้เกี่ยวกับมัน หาข้อมูลเกี่ยวกับมัน แล้วก็ทำมันซะนะคะ ซึ่งแน่นอนคือมันไม่ใช่ว่าทุกคนต้องทำเรื่องเดียวกันนะคะ โลกนี้มีแบบหลายเรื่องจะตายนะคะ ก็อยากที่จะเชิญชวนให้พวกเราเลือกประเด็นสังคมที่รู้สึกสนใจ รู้สึก passionate แล้วก็ลองสำรวจว่าเราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยอยากที่จะชวนคิดแบบ glocal <laughs> glocal คืออะไรนะคะ glocal คือ global แบบ local คือมันเป็นวาระของโลก สมมุติเราพูดถึง UNSDG 17 ข้อ สมมุติเราพูดเรื่อง climate change นั่นคือ global issue ประเด็นแบบระดับโลก แต่เรามองมาคิดแบบ local มานึกถึงท้องถิ่นถึงชุมชนของเรา สมมุติเราพูดถึงไฟป่า ถ้าเราพูดถึงแต่ไฟป่าออสเตรเลีย มันอาจจะไม่ได้แบบมีความหมายอะไรเกี่ยวกับชีวิตเราหรือชีวิตเพื่อนรอบข้าง แต่เราก็มาคิดว่าโอเค สมมุติเราเป็นคนโคราช เราพูดถึงไฟป่าที่เขาสีเสียดดีไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรา think glocal แล้วเราก็ทำให้ประเด็นมันมีความเชื่อมโยงกับชีวิตเรานะคะ ก็อยากที่จะ ปิดท้าย episode แรกนี้ด้วย quote นะคะ จากหนังสือที่ชื่อว่านิทานคุณธรรมเพื่อการอยู่ร่วมกันนะคะ เป็น quote ของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ซึ่งคิมก็รู้สึกว่ามันดีมากนะคะ ก็คือ การค้นหาที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ คือการแสวงหาคุณธรรมในการกระทำของเรา ความสมดุลในใจ หรือแม้กระทั่งตัวตนของเราเอง ล้วนขึ้นอยู่กับการแสวงหานี้ มีเพียงคุณธรรมจากการกระทำของเราเท่านั้นที่จะทำให้ชีวิตมีศักดิ์ศรีและงดงาม การปลูกฝังคุณธรรมให้เป็นพลังขับเคลื่อนชีวิต เป็นสามัญสำนึก ถือได้ว่าเป็นงานสำคัญที่สุดของการศึกษาเลยทีเดียว ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากที่รับฟัง episode แรกของ Nanmeebooks Podcast นะคะ หวังว่าจะได้พบกันอีกใน episode หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ